พัสดุกล่องแรกนะคะ เดี๋ยวเอ่อชื่อคุณอะไรนะลูกเอาแค่ว่าคุณหญิงเนาะ
เออ อ่านต้อง
โอเคมาลูกมาแกะเลย นะคะวันนี้คุณมนไม่ไหวเพราะว่างอม ต้องให้แอดมินน้องบีบีนะคะเป็นคนแกะในลัง แล้วก็เดี๋ยวเช็คให้เพราะว่าลูกค้าส่งมาขายตั้งแต่ น่าจะของถึงได้วันนี้วันที่สองแล้วอะค่ะยังไม่ได้เช็คผ้า
ห่อมาดีมาก
อืมห่อมาดีมากๆเลยสวยอ่ะพี่บีลื้อออกมาทีละชิ้นลูกเอาออกมาเลย สวยมากอ่าโอเคอันนี้มีกี่ชิ้น หนึ่งชิ้นอ่ะมาหนึ่งชิ้น
หนึ่งสอง สาม
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นผ้าพันคอด้วยเป็นอะไรด้วยเนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่แกะดูก่อน เดี๋ยวอันไหนที่ว่าเป็นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเราแยกออกมาอ่ะอันนี้เป็นชิ้นสองชิ้นอันนี้เป็นผ้าพันคอไหมลูก นี่จะเป็นผ้าพันคอ อ่ะแล้วแม่วางไว้ตรงนี้อ่ะลูกอ่ะ เอออันนี้ก็ตีเป็นชิ้นหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ตีเป็นชิ้นหนึ่ง ตีเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ลูกอ่ะวางเอาไว้พี่บีก็มาลูกมาเดี๋ยวแม่วางให้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เช็คกัน อืมมา อึ๊บเนี่ยอ่ะลูกอ่ะอึ๊บ
เอาไปเสื้อ
อึ๊บ ตีเป็นชิ้นอ๋อมีเสื้อด้วยใช่ไหมลูกมีเสื้อกี่ตัวลูกมา
หนึ่งตัว
เสื้อสองตัวเสื้อผ้าไหมสองตัวมาลูกมาอือหือมา ผ้าอะไรคะนี้ลายโฮผ้าโฮเก่า ผ้าโฮผ้าโฮมาลูกมา อืม ผ้าโฮ อือผ้าเข้าใหม่นะวันนี้นะเอาผ้าโฮมาลูกมา มาเลยมา อึบ อ่ะเดี๋ยวแม่วางให้ วางเลยลูกพี่บีเรียงตรงนั้นเลยแล้วแม่นับเป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ะ มาอืม อืม อ่ะท่านใดนะคะที่ชมคลิปนี้นะสนใจอยากจะส่งผ้าไหมมาขายให้เรานะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เพจของเรานะมนตรามหารานีนะคะเป็นผ้าเก่า ผ้าไหมเก่าผ้าไหมใหม่หรือผ้าแบบไหนก็ตามนะคะแบบที่ท่านซื้อจากร้านเราไปก็ได้นะคะถ้าใช้แล้วเบื่ออยากจะเอามาขายให้เรามาขายให้เราเลยไม่ต้องไปขายให้ที่ไหนนะคะที่นี่รับซื้อได้ราคาดีด้วยแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย มนบอกเลยว่า ก็ก็ยุติธรรมอะค่ะซื้อจากเราอะเนี่ยผืนนี้เหมือนจะเป็นของเราไหมที่คุณแม่ซื้อไปแล้วก็ผืนนี้แม่ขอดูผืนนี้หน่อยเหมือนเหมือนของเราไหม เนาะใกล้ๆคล้ายๆไหม บางทีมันก็กลับมาคืนอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> อ่ะสมบัติผัดกันชมนะคะสมบัติผัดกันชมเนาะ เรียกว่าสมบัติผัดกันชมแล้วกันอ่ะท่านใดชอบนะคะผืนไหนก็สนใจนะคะทัก ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะซื้อ จะขายนะคะเรา ให้ราคายุติธรรมค่ะเราให้ราคาดีแล้วก็เดี๋ยวติดตามพบกับไลฟ์สดของเรานะคะเพจของเราก็คือมนตรามหารานีนะคะมีผ้าไหมแท้ผ้าไหมสวย นะคะผ้าไหมงามๆก็ ท่านใดที่ชอบนะคะชอบผ้าเก่าผ้าโบราณชอบผ้าไหม นะคะผ้าฝ้ายผ้าทอมือผ้าไทยนะคะทุกอย่างเรามีให้ท่านหมดเลยเดี๋ยวดูจากคลิปวิดีโอถ้าชอบผืนไหนมนจะลงคลิปเอาไว้ก่อนนะวงแล้วก็แคปหรือทักแชทมาสอบถามมนได้นะคะจะวงจะแคปจะอะไรก็ว่ากันไปนะคะทักแชทมาถามมน เป็นผ้าเก่าหมดเลยนะ นะคะรับซื้อนะรับซื้อผ้าไหม รับซื้อผ้าไหมแท้ผ้าไหมโบราณผ้าไหมเก่านะคะ ซื้อหมดเลยนี่เสื้อผ้าไหมมีมาสองตัวนะเจ้านี้นะคะ เสื้อผ้าไหมมีสองตัวเจ้านี้มาหนึ่งตัวสองตัวนะคะก็เดี๋ยวเช็คแล้วก็ นะคะตีราคาให้เลยเนาะ นะคะให้สมเหตุสมผลแหละ เออบางผืนเนี่ย เก่ามากแล้วแต่เราก็จะเดี๋ยวคุยกันว่าอันไหนเราจะแยกผ้าว่าอันไหนผ้าเก่ามากผ้าในระดับแบบกลางๆอะไรเงี้ยค่ะอันไหนก็ว่ากันไปให้ราคากันไปเนาะโอเคขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสนใจยังไงติดต่อที่เพจของเรานะฮะมนตรามหารานีนะคะพิมพ์ภาษาไทยตรงตัวนะคะภาษาไทยเลยพิมพ์มนตรามหารานีรับซื้อผ้าไหมแท้นะคะผ้าไหมมือสองมือหนึ่งก็ขายก็ซื้อนะคะท่านใดมีผ้าเก่าไม่ได้ใช้เก็บเอาไว้แล้วไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมนะคะมันรกมันจะผุมันจะพังติดต่อมาหาเราทันที